ครับผมนี่ก็จะพามาดูสภาพลวดที่มันไหม้นะครับ บางทีเขาอาจจะมองอย่างนี้อาจจะไม่เห็นว่ามันไหม้นะครับ แต่ถ้าเป็นช่างก็จะรู้นะครับว่ามันไหม้ อันนี้เขาคือลูกค้าเขาไปเปลี่ยนคาปานะครับ เขาไปเปลี่ยนคาปา เข้าไปนะครับว่า มันสตาร์ทไม่ออกนะครับเขาก็เลยเปลี่ยนคาปาเข้าไปมันดังอืดๆตรงนั้นนะ จริงๆแล้วมันไหม้นะครับเนี่ย เขาไม่ได้แงะดูนะครับไม่ได้แคะดูนะครับเนี่ยเห็นไหมครับ สภาพลวดที่มันไหม้นะครับ นี่อย่างเงี้ยไหม้นะครับเนี่ย เห็นขาวๆอย่างเงี้ยคือลวดอลูมิเนียมนะครับเนี่ย ลวดอลูมิเนียมมันไหม้ ตัวนี้ก็จะเป็นมอเตอร์ single phase นะครับสามแรงนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยไหม้นะครับ เห็นไหมครับขาวๆเนี่ย ช็อตรอบนะครับเนี่ยเห็นไหมครับ เราใส่คาปาเข้าไปกี่ตัวกี่ตัวก็ไม่เหลือนะครับ ให้เราเช็คก่อนนะครับรื้อออกมาเช็คขดลวดก่อนจะเปลี่ยนคาปานะครับ มอเตอร์สตาร์ทไม่ออกสตาร์ทตัวไม่ออกมันต้องมีสาเหตุนะครับ มันจะต้องมีสาเหตุการการเสียนะครับ หนึ่งก็คือพวกสวิตช์นะครับเราเช็คสวิตช์ก่อนสวิตช์หน้าทองขาวนะครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้คือสวิตช์หน้าทองขาวนะครับ เราวัดดูนะครับขั้วนี้มันต่อกันไหมนะครับถ้ามันต่อดีนะครับต่อและกวนาจากดีนะครับ ตัวกวนาก็คือ ตัวกวนาก็คือตัวนี้นะครับ กวนามันจะกดกด นะครับให้เราบีบ บีบขึ้นมามันก็จะห่าง ถ้าตัวเนี้ยดีนะครับ วัดดูแล้วต่อดีอะไรใช้ได้นะครับต่อไปเราก็เช็คคาปานะครับ คาปาก็จะมี มีคาปารันนะครับตัวนี้จะเป็นคาปารัน คาปารันนี้ค่าเขาจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบสี่สิบ นะครับมอเตอร์สามแรง ตัวนี้สี่สิบไมโครโวลต์เขาจะสูงนะครับสามร้อยห้าสิบโวลต์สามร้อยเจ็ดสิบโวลต์ถึงสี่ร้อยห้าสิบโวลต์นะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นคาปาสตาร์ทนะครับ คาปาสตาร์ทนี่ก็ ไมโครจะสูงนะครับโวลต์จะต่ำนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสามร้อย สามร้อยไมโครนะครับ อยู่ที่สามร้อยโวลต์นะครับ เอ ซี ให้เราเช็คพวกนี้ก่อนนะครับ เอามิเตอร์มาวัดเอาเครื่องมาวัดนะครับว่ามันเสียหรือเปล่านะครับ ถ้าเสียเราก็ ถ้าเสียเราก็เปลี่ยนนะครับ แต่ถ้าอยากให้ชัวร์ๆนะครับ พอเปลี่ยนแล้วถ้าเกิดมันออกตัวไม่ได้ทำงานไม่ได้ให้เรารื้อเลยครับรื้อกดรื้อไอ้ตัวมอเตอร์นี่ออกมาดูนะครับ เราจะเห็นสภาพอย่างนี้เราอย่าไปลองอย่าไปใส่นะครับ เพราะว่าใส่เข้าไปก็คาปาเสียหายนะครับ เสียหายหมดพังหมดนะครับ ได้ซื้อใหม่อีกนะครับเราต้องรื้อออกมาเช็คดูแบบนี้นะครับชัวร์ๆก่อนนะครับนี่คือวิธีเช็คด้วยตาเปล่านะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ